ถึงน้องหมาอันเป็นที่รัก นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วที่แกจากไป ฉันยังหลงคิดว่าแกยังอยู่เสมอ เวลาตื่นนอนตอนเช้าไม่เห็นแกที่ปลายเตียง และมีแกรอรับกลับบ้านทุกเย็น กระโดดดีใจกับฉัน แต่เปิดประตูเข้ามามีแต่ความว่างเปล่า มันน่าใจหายนะ มองไปที่มุมเดิมๆในบ้าน เห็นภาพแกตรงนั้น ไม่เคยได้เผลอใจว่าสักวันเราต้องจากกัน ยังทำใจไม่ได้ คิดถึงมากกว่าเดิม เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ตลอดเวลาหลายปีของกันและกัน แต่ยอมรับในกฎการจากลา ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเกิดขึ้น ฉันมีความสุขมากตลอดเวลา สิบเอ็ด ปีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เลี้ยงดูลำบากบ้างสบายบ้าง เคยดุแกบ้าง ไม่สนใจบ้าง ในบางครั้ง ฉันรู้ว่าแกเป็นห่วงบ้านและครอบครัว แต่โปรดจงรู้ไว้ พวกเราจะอยู่กันให้ได้ ฉันรู้ว่าแกเฝ้ามองดูพวกเราอยู่ข้างบนฟ้า ไม่อยากให้เราเศร้านาน อยากเห็นพวกเรามีความสุขกับชีวิตต่อจากนี้ เราคงได้พบกันอีกที่ไหนสักแห่งนะ แกเป็นมากกว่าสุนัข แกคือคนในครอบครัวคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์และรักเราจริงๆจากหัวใจและชีวิตแก พวกเราก็รักแกมากนะ ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกอย่าง เวลาคิดถึงแกจะหยิบรูปเราและวิดีโอขึ้นมาดูเสมอ ฉันจะพบแกในฝันเสมอนะ จะจดจำทุกภาพทุกเสียงเห่าทุกที่ที่เราเคยผ่านด้วยกัน ครอบครัวทุกคนจะจดจำเก็บแกไว้ในหัวใจ และความทรงจำตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวมากขึ้น รักเสมอ